เช็คซับสต็อปซับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ พบกันวันนี้ก็เป็นเช้านะครับของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เวลาในขณะนี้
แปดคนสามสิบสอง
แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ ก็ทักทายไปยัง สมาชิกติดตาม หกร้อย กว่าท่านนะครับก็ถือว่า สำหรับผมก็ถือว่า ยินดีมากนะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะครับ เนิ่นนานนะครับ วันนี้จะมา ตามหัวข้อที่พิมพ์เอาไว้เลยนะครับ ก็ไม่รู้จะใส่หัวข้อว่าอะไรนะครับ ก็เลยใส่ไปอย่างนั้นนะครับ เรามาลองใช้งานนะครับ เอ ไอ ของ Elevenlabs นะครับ Elevenlabs ก็เป็น เบราว์เซอร์นะครับ ใช้ผ่านเบราว์เซอร์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าใช้ผ่านเบราว์เซอร์ของ Chrome ก็ได้นะครับ หรือของ อ่า อะไรก็ได้ที่เราเข้าถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต ของ Samsung Google Chrome อ่าอะไรเป็นต้นนะครับ Brave อ่าสำหรับคอมพิวเตอร์ก็ มือถือก็มีนี่ Brave นะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมใช้คอมนะครับ ส่วน เพื่อนๆจะไปประยุกต์ใช้นะครับ ผ่าน เบราว์เซอร์ของมือถือก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมว่าได้นะ นะ Elevenlabs เป็นเว็บที่เสียตังค์เหมือนกันนะครับ แต่เขาก็มี ให้เราใช้ฟรีอยู่นะครับ อาจจะจำกัดฟังก์ชันเอาไว้นะครับ หรือ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะไม่ให้ใช้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัวอักษรอาจจะมีความจำกัดอยู่บ้าง ไม่ให้มีเยอะ แต่ก็เพียงพอที่เราจะ เล่า สิ่งต่างๆนะครับ ถ้า เกิดว่า generate ครั้งเดียวไม่พอก็ generate สองครั้ง สามครั้งก็ได้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเราไปลองดูกันนะครับว่า Elevenlabs นะครับ เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างแบบคร่าวๆนะครับ ไปเลยนะครับ ไปเข้าเว็บเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆที่คุ้นเคยนะครับ
เดสก์ท็อป
ส่วนผม อ่ะเข้า Brave ก็แล้วกันนะครับ
Brave หกสี่สี่
อ่าเข้าไปเลย
แท็บ Brave ทูบาร์ที่ยูแท็บค้นหา edit has auto complete control L ค้นหา Brave หรือ ยู อาร์ แอล blank
จากนั้นให้พิมพ์ว่า eleven lab dot io นะครับ อ่า Elevenlabs พิมพ์ยังไงเดี๋ยวผมให้เขาอ่านตัวอักษรก่อนนะครับ
Notepad สมิธทัช สอง E เก้าสี่
ก็มาเลยนะครับ Elevenlabs นะครับ อ่า e-echo นะครับ e-echo
A I was generator and text to speech.
อ่า อันนี้ผมเคยพิมพ์มาแล้วก็อย่าไปว่ากันนะครับ ถ้าเขาไม่เป็นอย่างนี้ก็อย่าว่ากันนะครับ เราได้ e-echo แล้วนะครับ อ่า L Lima
L F V F dot O C N
E Echo
E V F dot O C
แล้วก็ V Victor
V F dot O
E Echo
E F dot
N November
N F dot O
L Lima
L A B F dot
A Alpha
B F dot O C
B Bravo
B F dot O C N
S Sierra
S dot O C N
dot คราวนี้
dot O C
แล้วก็ I O นะครับ I India O Oscar นะครับ
I O C O C H R U
เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ Enter เข้าไปได้เลยครับ
E F V F dot O A I was generator A
สำหรับ ใครที่
Start typing your H N E.
สำหรับใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะ พิมพ์ไม่ได้นะครับ ผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็สามารถไปคลิกลิงก์ได้นะครับ เมื่อเข้ามาเพื่อนๆต้องล็อกอินก่อน หรือ sign up ก่อนนะครับ ล็อกอินผ่าน Google ก็ได้นะครับ แต่ผมจะข้ามการล็อกอินไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะทำเป็นกันหมดแล้วนะครับ ล็อกอินก็เหมือนกับที่เราล็อกอินเว็บไซต์อื่นๆทั่วไปนะครับ ผมขอข้ามไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าผม sign in แล้ว แอบกระซิบบอก ขี้เกียจออกจากระบบนะครับ <laughs> ก็มา เมื่อเข้ามาแล้วเขาจะมาโฟกัสอยู่ตรงนี้ครับ
Start typing your H N E you want to turn into Felix speech จุด edit focus multi line.
ก็เขาจะให้เราพิมพ์ข้อความนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเว็บของเขานะครับก็คือ eleven lab dot io นะครับ ยังรองรับแค่ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีความชำนาญเรื่องอังกฤษเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถตามสบายได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้ภาษาไทยนะครับ เราจะต้องไปอัปโหลดนะครับหรือเราจะต้องไปแปลงจากเว็บไซต์อื่น แล้วก็อัปโหลดมาที่นี่ หรือไม่แล้วก็บันทึกจากที่นี่ได้เลยนะครับแต่เบื้องต้นผมจะอัปโหลดเอาดีกว่านะครับ เราสามารถอัปโหลด audio ที่เราบันทึกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนก็แล้วแต่ที่เราบันทึกไว้เล่าเรื่องต่างๆนะครับ แล้วเราสามารถอัปโหลดมาตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้ แปลงเป็นเสียง เอ ไอ นะครับที่ที่เขามีให้นะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราซื้อนะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันให้ใช้เพิ่มขึ้น มีตัวอักษรให้ใช้เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเรา escape ออกจากตัวนี้ก่อนเนาะแล้วเรา control home ไปครับ เราสำรวจดูคร่าวๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
Off edit speech synthesis
อ่าก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Tab select generate
generate นะครับ
Tab history
history
Button โฮกราฟิกจันทวรแก้วคำ
อันนี้คือบัญชีของผมนะครับ
Button โฮ your profile
your profile ก็คือ profile ของเรา
Button open สิบดีบ้า
open อะไรนะ อันนี้ไม่ต้องสนใจ
Tab select text to speech
text to speech นี่ ครับ
But tab select text to speech
อันนี้คือฟังก์ชันที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ แต่เขารองรับแค่ภาษาอังกฤษนะครับ เลื่อนลงมา
Tab speech to speech
นี่ครับ ถ้าเราอยากจะมาแปลงเป็นเสียงจริงๆ เราต้องมาเลือก speech to speech ตรงนี้นะครับ อ้าว แล้วเราลองเลื่อนมาอีกทีหนึ่งเราอย่าเพิ่งเข้านะครับ เลื่อนลงมาอีก
Start typing here has any you want to turn into
อ่า เลื่อนลงมา
Off edit สุดแซคคอตท่าโคนสามพันหนึ่งร้อยแปด
นี่ครับ
combo box co open dialog R T V button co open dialog box set button unavailable generate speech blank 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 blank
หมดแล้วนะครับ
blank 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 blank
หมดแล้ว อ่า ก็อ่าเราสามารถไปตั้งค่าความช้าเร็วได้ด้วยนะ อ่า รู้สึกว่าจะไปที่ Advanced นะครับ แต่ว่าตอนนี้อ่าเพื่อนๆก็ไปค้นคว้าเองนะครับ ก็เรามาที่ Speech to Speech นะครับ เลื่อนไป
Blank but but combo box hot tab สุด start off e tab select text to speech button open สิบ tab tab speech to speech
อ่า เจอแล้ว Enter เข้าไป
Tab control speech to speech tab
จากนั้นเราก็ Escape ออกมา อ่า พอ Escape ออกมาแล้วนะครับ เราจะทำอะไรก่อน เราจะไปเลือกเสียงก่อนก็ได้ หรือเราจะไปอัปโหลด Audio ก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมไปอัปโหลด Audio ก่อนดีกว่านะครับ
Drag and drop audio file to ห้าสิบ M drag and drop audio file audio file
เราเลื่อนลงมา เออฟังก่อน
Drag and drop audio file audio file to ห้าสิบ เอ็ม บี
อ่าเขาบอกว่าสูงสุดนะครับในการอัปโหลดไฟล์ได้ ห้าสิบ เอ็ม บี นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งานเราอยู่พอประมาณหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมา
Button audio
อัปโหลด Audio นะครับ Enter เลย
Open dialog file encode
แล้วเราก็ไปเอาเสียงที่เราบันทึกไว้เผอิญผมบันทึกไว้แล้วนะครับ
I can will name sub P M O E
อ้าว
U title dot
อ้าวเอามาแล้วนะ ครับ
A I was generator
<coughs> มาแล้ว
Speak
ก็เราไปฟังเสียงต้นฉบับก่อนไหมนะครับ ว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ
Speak
ผมก็
O S E
กด Ctrl Home ไป นะครับ
Speech synthesis
แล้วก็กดตัว B มา
จันทาวรแก้ว open สิบ button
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 Voice setting button open dialog generate speech แวบให้ภูเขาจันทาวร
Voice Setting
open สิบ speech
เดี๋ยวนะครับมันอยู่ไหนนอแท็บไป
จันทา open สิบ
เออเออกด Ctrl Home นะครับ กด Ctrl Home กดตัว V มา
จันทา open สิบ button
Button แล้วเลื่อนลูกศรลงมา
button คอตห้าโคนสามพัน combo box โค open dialog บี ที วี คอต button button ศูนย์โคนสามสี่เอ็ดเก้าร้อยเจ็ด
อ่า
Untitled dot m tab c speech to speech
อ๋อ Speech to Speech ถ้าเราเจอ
Tab to tab c speech
ให้เรากด Ctrl Home ไปนะครับ แล้วเลื่อนลูกศรลงมา
but but tab tab c untitled dot m p สาม
อ่า นี่คือไฟล์เสียงของผมนะครับ เขาจะเลยจาก
Tab C speech to speech
Speech to Speech มาเลื่อนลงมา
Untitled dot m p สาม
Untitled
ศูนย์โคนสามสี่เอ็ดเก้าร้อยเจ็ดสี่เจ็ดจุดห้า เค บี
อ่า อันนี้คือขนาดไฟล์อะไรต่างๆนะครับ
Untitled ศูนย์โคนสามสี่เอ็ดเก้า
ก็ ถือว่าเป็นอ่ามันจะบอกเวลาเพราะด้วยนะครับ จะบอกเวลาด้วยเลื่อนลงมา
Button
นี่ button
Button
อันนี้คือลบ
คอตห้าหก button
button แต่
but ศูนย์โคน
อ่าถ้าเลยจากเวลามา
Button
คือเล่นนะครับ ผมลองเล่นดูนะครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายที่มากความสามารถคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่เมืองลับแล เขามีชื่อว่าเจ้าชายตัตเตอร์ เจ้าชายตัตเตอร์มีบุคลิกที่ดี และรูปหล่อเป็นอย่างมาก ความสามารถหลากหลาย หนึ่งในนั้นเขามีความสามารถที่จะทำตุ๊กตายางอัจฉริยะขึ้นมา ซึ่งการทำตุ๊กตายางนี่เอง เป็นที่มาของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ อ่าอันนี้คือต้นฉบับนะครับ อ่าเสียงจะชัดเจนก็ขึ้นอยู่กับต้นฉบับของเราที่หามาด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา
Button คอตห้าโคนสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม
อ่าอันนี้คือ น่าน่าจะเป็นตัวอักษรนะครับ
Combo box โค open dialog B T V
อันนี้คือ เสียงนะครับ combo box
คอต combo box โค open dialog B T V
เสียงที่เราต้องการที่จะใช้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเสียงก็ enter
Combo box B T V โค
อ่าแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาไม่ได้ กด space bar
P S
อ่าจากนั้นเราก็เลื่อนหาเสียงได้เลยครับ
P S ฟินซอฟสาม P S บินซอฟ
นี่ครับ
P S แดนบ็อกสี่สิบ
ถ้าเกิดเราเลือกเสียงสมมุติว่า
P P S แดนบ็อกสี่สิบสี่ P P S แดนบ็อก
อแดนตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราอยากจะฟังเสียงเราต้อง enter เลือกเสียงเขาก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมก็ลองลองทำทำวิธีอื่น แท็บไป preview แล้วปรากฏว่ายังเป็นเสียงเดิม สมมติว่าผมเลื่อน
P S แดนบ็อกสี่สิบสี่
อแดน ผมอยากจะฟังเสียงนี้ดูนะครับ ผมก็ enter เลือกเสียงนี้ก่อน
เอ ไอ Voice Generator and Type
แล้วให้แท็บไป
P S แดน P V button
นี่ครับ ลองฟังดู
Allow the world to live as it chooses, and allow yourself to live as you choose.
เออ ผมลองเอาเสียงนี้ดูก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะเลือกเสียงอื่นก็ให้ Shift Tab มา
Combo box Play slash
แล้วให้กด Space Bar นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาเสียงอื่น จากนั้น Enter แล้วก็แท็บไป Preview นะครับ เมื่อได้แล้วก็ให้แท็บไปหาคำว่า Generate Speech นะครับ
Play slash and voice setting button home
อ่า แท็บไป
Generate speech button
อ่า Generate Speech นะครับ เมื่อพร้อมแล้ว Enter ไปได้เลย ปั้งเขาให้ แล้ว
But button available generate speech
อ่า นะครับ เขาก็จะทำ available นะครับ ถ้าเกิดเขาอ่ากำลังทำงานอยู่ ต้องรอนะครับ เขาสักพักหนึ่ง จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับเสียงของเราว่ายาวหรือสั้นนะครับ ตัวอักษรมากน้อยแค่ไหน
การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายที่มากความสามารถคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่เมืองลับแล เขามีชื่อว่าเจ้าชายตัตเตอร์ เจ้าชายตัตเตอร์มีบุคลิกที่ดี และรูปหล่อเป็นอย่างมาก ความสามารถหลากหลาย หนึ่งในนั้น เขามีความสามารถที่จะทำตุ๊กตายางอัจฉริยะขึ้นมา ซึ่งการทำตุ๊กตายางนี่เอง เป็นที่มาของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
อ่าอันนี้ก็คือนะครับเป็นเสียงอ่าเมื่อกี้นี้นะครับ
A I was
แต่ถ้าสมมุติว่าอ่า
Was generate
ผมอยากจะเปลี่ยนเสียงใหม่ล่ะ ผมไม่เอาเสียงนี้อ่าแต่ผม generate ไปแล้วนะ แต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมก็ Shift Tab มาเหมือนเดิม
Was setting but
อ่า Shift Tab มา
Play slash and then P button
อ่า Shift Tab มา
Combo box Play slash and then P then
ก็ Space Bar
Play
แล้วเลือกเสียงอื่นครับ
Play slash E soft C Play slash fin soft Play slash bin C off Play slash and then off C C
อันนี้คือเสียงเดิมที่เราเลือก
Play slash E soft C C C
Alif นะครับ
P Play slash E soft Play slash and commit soft C C C Play slash E soft
อ่ะ Alif ลอง ฟัง Alif ดู
A I was Play slash
But these are not normal times in our politics. Washington is as divided as ever.
อ่าอันนี้ผมก็ยังไม่เอาดีกว่า
Combo box P
นะครับ ผมก็ Space Bar อ่า Tab Shift Tab มานะครับ แล้วก็ Space Bar แล้วเลือกใหม่
Play slash R O C off C C C Play slash bin off C Play slash blank off C C C Play slash คามเจ็ด off C C Play slash ชาริแอ off C C C Play slash ชารถเก้า off C C C
อ่าลองฟังชาโรส
A I was Play
Government of the people, by the people, for the people shall not perish from the earth.
อ่าผมลอง generate ตัวนี้ดูนะครับ แท็บไป generate ใหม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบ
Was set generate speech button
ปั้งเขาให้นะครับ enter ไป จากนั้นก็รอนะครับ เดี๋ยวเขาจะ generate เสร็จเขาเล่าเองครับ รอสักครู่
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายที่มากความสามารถคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่เมืองลับแล เขามีชื่อว่าเจ้าชายตัตเตอร์ เจ้าชายตัตเตอร์มีบุคลิกที่ดี และรูปหล่อเป็นอย่างมาก ความสามารถหลากหลาย หนึ่งในนั้น เขามีความสามารถที่จะทำตุ๊กตายางอัจฉริยะขึ้นมา ซึ่งการทำตุ๊กตายางนี่เอง เป็นที่มาของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
นี่ครับเอ่อถ้าเกิดไม่พอใจก็ Shift Tab มาเลือกอีก
วัสเฮเลตแซชารถเฮวีคอมโบบ็อกเฮเลตแซชารถเฮวีชารถโคโอเพ
อ่า space bar
เฮ
แล้วก็เลือกใหม่
เฮเลตแซโทสี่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 แบ
อ้าว ลองโทมัส
เฮเลตเฮเลตแซโทสี่
อ่าโทมัส
เอไอวัสเจ
enter แล้วก็ preview ดู
เฮเลตแซ
I'd rather regret the things that I have done than the things that I have not done.
อ่ะลองเอาลอง generate เสียงนี้ดูเนาะแท็บไป
วัสเซตเจเนเรตสปีดบัตทัม
อ้าว enter ไป จากนั้นก็รอเขาสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้น
การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายที่มากความสามารถคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่เมืองลับแล เขามีชื่อว่าเจ้าชายตัตเตอร์ เจ้าชายตัตเตอร์มีบุคลิกที่ดี และรูปหล่อเป็นอย่างมาก ความสามารถหลากหลาย หนึ่งในนั้น เขามีความสามารถที่จะทำตุ๊กตายางอัจฉริยะขึ้นมา ซึ่งการทำตุ๊กตายางนี่เอง เป็นที่มาของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆว่า เอ๊ะถ้าผมอยากจะบันทึกเสียงล่ะ ผมจะบันทึกเสียงได้ไหม อันนี้ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปบันทึกเสียง ถ้าสมมุติว่าผมจะเอาเสียงนี้แล้วละนะครับ ผมจะเอาเสียงนี้แน่ๆ เราก็ต้องดาวน์โหลดใช่ไหมครับ แล้วก็กด Ctrl Home ขึ้นไป
Button play set pause
อ่าตรงนี้เราสามารถ play ฟังคืนได้
การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรากดตัว B ไปหาดาวน์โหลด Audio ได้เลยครับ
รีวินฟาสฟอดาวอมีมีออดิโอดาวออดิโอบัตทัม
นี่ครับ ปั้งเข้าให้
เซฟแอดดาวไฟล์โคนคอมโบ
เขาก็จะขึ้นมาเซฟนะครับ
เซฟทูเซฟบัตทัม
สำหรับใครที่ใช้ Google Chrome ก็ไม่ต้องเซฟนะครับ เพราะว่าเขาจะดาวน์โหลดให้เองโดยอัตโนมัติกับ Microsoft Edge
ไม่ได้โฟกัส
อ้าวเรียบร้อยนะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองบันทึกเสียงดู ปิดออกมา
Desktop is left
ทีนี้เราจะเข้าไป Audio Lab เหมือนเดิม
แท็บใหม่
เอ้ย Eleven Lab
A I E C
อ่า
A I
เข้ามาแล้วนะครับผมเข้ามาอย่างรวดเร็ว
L
เพราะว่าไม่ไม่จำเป็นต้องอ่าแนะนำแล้วนะครับ
L
ก็เลื่อนลงมาหา Speech to Speech เหมือนเดิมครับ
Tab Tab History button hold button but Tab C Tab Speech Start off Edit Tab Speech to Speech
อ่า Enter
Tab Control
แล้วจากนั้นให้ Escape ออกมา
Drag and drop audio file
อันนี้
Audio file to have button audio
Upload Audio ไม่เอา
Button record audio
Record Audio ตรงนี้แหละนะครับ Enter ไปเลยครับ
ศูนย์คนศูนย์ศูนย์
เมื่อ Enter ไปแล้วเขาก็จะยังไม่ Record นะครับ เวลาของเขาก็จะไอติดขัดอีกแล้ว เวลาเขาก็จะอยู่ที่
A I Voice Generator บัตรศูนย์คนศูนย์ศูนย์
ศูนย์ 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 ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะบันทึกเสียง เราต้องเลื่อนขึ้นข้างบนหาคำว่า
Button
button นะครับ Enter แล้วก็พูดเลยนะครับ ถ้า Enter ปั้ง ถ้าเขาถามหาอนุญาตไมโครโฟนก็อนุญาตให้เขานะครับ อ่า แล้วก็พอพูดเสร็จแล้วก็ Enter เป็นการหยุดนะครับ
E F V F O ต้องการใช้ไมโครโฟน
นี่ครับของผมเจอแล้วนะครับ ก็ให้แท็บไป
ปิด button จดจำการตัดสินใจของฉัน combo box จนกว่าฉันจะปิดเว็บอนุญาต button หนึ่ง off สอง
อ่า ก็อนุญาตไป
อนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนเลิศหน้านี้กำลังครับ
นี่ครับ แล้วก็พูดเลยครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการบันทึกเสียงทดลองใช้กับ Eleven Lab นะครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ Enter นะครับ
ศูนย์โคนสิบสามสอง
นี่ครับ
Recording dot ศูนย์โคนสิบสามสองร้อยสี่จุดหนึ่ง เค บี
ทีนี้เราต้องการฟังใช่ไหม แล้วก็กด Ctrl Home ขึ้นไป แล้วก็ให้เลื่อนลูกศรลงมา
Tab tab button button hold your profile but tab tab C recording tab C speech to speech
อ่า Speech to Speech แล้วเลื่อนลงมา
Recording dot web
Recording อ่า จะเป็น .web นะครับ เลื่อนลงมา
ศูนย์โคนสิบสามสองร้อยสี่จุดหนึ่ง เค บี
อ่า เลื่อนลงมา
Button
อ่า button ลองเล่นดู
Button
นี่ครับ แล้วก็พูดเลยครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการบันทึกเสียงทดลองใช้กับ Eleven Lab นะครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ Enter อ่า นี่ครับ ก็จะจะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็ไป generate อ่า เสียงได้นะครับ เลื่อนลงมา
Button คอร์ห้าโคนหนึ่งพันหกร้อย combo box โค open dialog โททีวีโท
อันนี้เขาก็จะยังอยู่โทมัสอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ อ่ะ วิธีการไปเลือกเสียงผมก็บอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไป generate เลยครับ แท็บไป
Voice setting generate speech button
Enter เข้าไป แล้วก็รอนะครับ รอนะครับ
นี่ครับ แล้วก็พูดเลยครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการบันทึกเสียงทดลองใช้กับ Eleven Lab นะครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ Enter
นี่ครับอ่าที่มันมีเสียงรบกวน เมื่อกี้ก็เพราะว่า ตาทิพย์หรืออ่า Voice นะครับอ่า พี พี เอ ตาทิพย์หรือ เอ็น วี ดี เอ ที่เรา Enter ไปนะครับ เขามารบกวนนะครับ หน้านี้กำลังใช้ไมโครโฟนอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ให้ บันทึกก่อนแล้วค่อยอัปโหลดมาดีกว่าเนาะจะดีมากนะครับ ปิดออกมาครับ หรืออยากจะดาวน์โหลดก็เหมือนเดิม กด Ctrl Home ไป
But
แล้วก็กดตัว B มาหาคำว่าดาวน์โหลด Audio ครับ
Rewind fast forward down audio button
นี่ครับ แต่ผมไม่ดาวน์โหลดนะครับ ก็ปิด เอฟ โฟร์ ขึ้นไป
Desktop
เออ เอฟ โฟร์ ขึ้นอ่าปิดออกจากโปรแกรมนี้เลยครับ
Off off
นี่แหละครับ
Stop.
ก็คือ Eleven Lab นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับว่าอาจจะดีหรือไม่ดีอะไรต่างๆ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ วันนี้ก็ผม จันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็คงต้อง ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ